โอ้โหมองมาเต็มเลยเยอะด้วย เฮ้ย มีอะไรที่เรามีอย่างเขาบ้างอ่ะ ไม่มีหรอวะเฮ้ยคัดเดิมเขามีฮะ อะไร กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Aum moto นะฮะแล้วทำไมพวกพี่ไม่ออกนำมันนะ ให้ผมนำอีกแล้ว ก็สำหรับวันนี้ฮะเราก็จะไปออกทริปที่เขื่อนท่าลาวกันนะ ตอนนี้มาประมาณ5ลำนะฮะ นินจา2ลำนินจา400 2ลำแล้วก็Z400 1ลำ R15 1ลำนะฮะ แล้วก็ PCX อีก1ลำนะฮะ <laughs> จะเป็นลำกันเลยทีเดียว โอ้โห เยโดพี่ ก็เบรกไปอยู่แล้วไม่ล่ะ ก็นานๆทีออกทริปนะก็ นะ นานๆทีขี่ออกมานะ แต่ไม่ได้ออกทริปเลยไปไหนเลยเพราะว่าช่วงนี้แบบ โควิดมันแรงมากฮะ โควิดแรงจริง มันระบาดรอบสองอ่ะ ตอนนี้ก็ ทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับเพราะช่วงนี้ผมแบบก็ไม่ได้ลงคลิปแบบ โอ้หลายเดือนแล้วนะ <laughs> คือมันไม่ได้ออกไปไหนอ่ะทุกคน ผมไม่ได้ขี่ออกไปไหนเลยอ่ะ เพราะว่าโควิดอ่ะ เขาค้อขนาดเขาค้อยังปิดแล้วอ่ะเขาค้อก็ไปไม่ได้ อยากไปเขาค้อมากเลย ไม่ได้ไปนานแล้วนะเขาค้อ โอ้ย มันหลงก็2คันอ่ะนี่ไงเจอแล้ว นำเลยนำเลย นำเลย ฮะ <laughs> ให้เรานำอีกแล้ว โอเคตอนนี้เราก็เจอพรรคพวกแล้วนะฮะ เมื่อกี้นี่หลงนะ PCX กับZ400 หลง โอเคเดี๋ยวเราค่อยๆไปนะฮะเพราะว่ามีรถเล็กมาด้วย ก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะที่แบบไม่ได้ลงคลิปมาหลายเดือนเลยนะเฮ้ยรถอะไรวะนะโอ้โห เยดอเอ็กซ์ใหม่300 บาทเยด ก็ขอโทษด้วยนะฮะที่ไม่ได้ลงคลิปแบบหลายเดือนเลยนะครับก็เนื่องจากโควิดนั่นแหละก็ไม่ได้ออก ไปไหนเลยนะทำแต่งานนะ ตรงนี้มีน้ำมันเครื่องแล้ว วันนี้เลยมีโอกาสได้ออกกันนะพี่ ninja 400เขาชวนมานะเราก็มา ก็แบบนานๆที่ออกอะไรเงี้ย <laughs> ตอนนี้เราก็จะแบบขี่ช้าๆนะเพราะว่ารถเล็กมานะ เขาให้ผมนำอีกละ ใจจริงก็ไม่อยากนำหรอก เราไม่รู้ไงว่าเขาขี่ความเร็วเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยแบบอยากนำอะไรเงี้ย เยโดทำไมมองอะไรกันวะน่ะเยด โอ้โหมองมาเต็มเลยเยโด <laughs> น้องๆมาอะไรกันเนี่ยอ๋อ เฮ้ย ก็นะ ขอบคุณที่ทักทายกันนะน้องๆก็ทักทายผมก็ได้นะถ้าเจอผมอะ ทักทายกันได้ครับผมไม่ยิงแน่นอนนี่ <laughs> ตอนนี้เราก็มาได้ครึ่งทางแล้ว ตอนนี้โปรเจกต์ Ninja 400ผมก็ค่อยๆทำนะค่อยๆแต่งไปเพราะว่าของแต่งมัน แพงจริงนะ <laughs> โอ้แบบ ของแต่งแต่ละอันนี่หลักพันทั้งนั้นเลยโอ้โหน้ำตาจีไหล แต่บางอันมันก็มีหลักร้อยอยู่ แต่ผมก็พยายามแต่งให้มันแบบสวยดูดุดันนะ ผมก็ไม่ได้ เน้นแต่งแต่แบบอะไรเทพๆนะ เน้นแต่งแบบให้มันสวยแบบดุดันอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู เดี๋ยวก็ถ้าใครอยากดูรีวิวคันนี้นะก็เดี๋ยวผมถ่ายรีวิวให้ดูนะฮะ แต่งเขาเรียกว่าแต่งงบแบบงบไม่น้อยนะ แต่งงบไม่น้อย พวกพี่ข้างหลังก็ตามทันโอ้ตามไม่ทันเลยเดี๋ยวนะ ก็แบบเรามันแบบ อ่ะเอาบักก็ติ่งอะไรเงี้ย <laughs> ก็แบบตามไม่ทันอะไรเงี้ย <laughs> เปล่าหรอกเขาให้เรานำเองนี่แหละ ก็เลย อันนี้ได้มานำเขาเนี่ย โอเคพี่คนนี้มานำละ เฮ้ยบักแซมจะออกมาเด้อ ออกมาตัดหน้านี่ล้มนะ นี่โค้งโค้งเยอะเด้อ ตอนหน้าเป็นแบบโค้งหักศอกนะแบบโคตรอันตรายอ่ะทุกคนตรงเนี้ย เอ้ยนี่เป็นไงเป็นไงเจ๊เจ๊ โค้งเยอะจริงนะแถวเนี้ยโอ้ก็ ทางไปอ่ะโค้งเยอะเยอะนะ ยิ่งโค้งกับทลายิ่งโคตรเยอะเลย บอกโค้งไม่ทันละ พวกพี่จะไล่ตามผมทันแล้ว ไม่รู้ว่าบนเขื่อนท่าลามีคนเยอะหรือเปล่านะมีสาวๆหรือเปล่าเฮ้ย หยอกไม่ใช่งั้นหรอก เฮ้ย นะเฮ้ยไกลไกลไกลโอ้โหดีนะไม่ออกมาเมื่อกี้เหมือนมันจะออกมานะ พ่อเราก็ยิงพ่อเรายิงใช่ปะ ขี่ช้าว่าเขตชุมชนนะเราก็ขี่ความเร็วประมาณสักเฮ้ยทำไมล้อหลังส่ายวะ กลัวยางรั่วเลยเนี่ย <laughs> เพราะว่าเอาไปลุยนั้นมา เอาไปลุยที่โรงงานมากลัวเหล็กมันตำเนี่ย โค้งอีกละเจอโค้งอีกละ โค้งเยอะจริงนะ ก็ผมไม่รู้นะว่าวันไหนจะได้ไปเขาค้อนะก็อยากไปเหมือนกันแหละ ผมไม่ได้ไปนานละ เรามากันยังมาละใกล้เริ่มใกล้ชิดกันละ โค้งเยอะชิบหายเลยดูเลย มันแบบไม่ได้โค้งเลยนะมันไม่ได้โค้งแบบหักศอกมันโค้งแคบๆเฮ้ยโอ้โห ตกใจ <laughs> นึกว่าพี่เขาจะอันนี้โค้งมาแล้วแบบ โค้งมาแล้วมา คล่อมเลนแล้วนะเมื่อกี้ตกใจ ก็ตามมาจังหวะอ๋อตามมาไม่แถวเลยยังสวยเย็ดดอก โอ้โหแม่สาวน้อย แหม เขาอยากแบบอยากใส่ปั๊มแต่งอะไรเงี้ยตรงเนี้ย ผมไม่รู้นะว่าเสียงลมมันเข้าเยอะหรือเปล่าขนาดหาอะไรปิดแล้วแต่แม่งลมยังเข้าใหม่อ่ะ ทุกคนผมไม่รู้จะทำไงละ อ๋อรถตุ๊กตุ๊ก รถตุ๊กตุ๊กนะเมื่อกี้นี้ติดรถตุ๊กตุ๊ก ตามมากันหรือเปล่า โอ้โหโค้ง นี่พี่เขาปั่นจักรยานกันนะเราก็อยากปั่นนะ ปั่นแบบจะได้แข็งแรงนะช่วงนี้แบบผมฟิตนะฮะช่วงนี้ออกกำลังกาย <laughs> ก็เลยแหละไม่มีเวลาว่างก็เพราะออกกำลังกายเนี่ยแหละโอ้โห ออกกำลังกายทุกวันนะซิทอัพซิทอัพ ตอนนี้เราก็ถึงที่เท่าไหร่ที่ไหนวะเนี่ยถึงที่สี่แยกบ้านไร่แล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็จะทำการขึ้นเขื่อนท่าลาวแล้วนะ โอ้ทำไมพวกพี่คือหล่อจังวะ เราไม่หล่อว่ะ เมื่อกี้ไปเฉียวพอดี โอ้โหเยโดโอ้โห รถหกล้อด้านล่างฮะเย็ดเย็ดพี่แม่งสุดจัดเยโดไปแล้วฮะ เดี๋ยวเราก็อ้าวไฟเหลืองเร็วจังวะ เรายังไม่ได้นี้เลยอ่ะโอ้โห ไฟแดงโคตรเร็วเลยเยโด โอ้โหพี่คือหล่อจังวะ เราอยากหล่อพี่เขาว่ะ เราแบบ นะ ดูดิเขามีปั๊มแต่งเราไม่มี เขามีกระสบัดเราไม่มีนะ มีอะไรที่เรามีอย่างเขาบ้างอ่ะ ไม่มีหรอวะเฮ้ยคัดเดิมเขามีฮะ อะไร
อะไรนะ
เปล่าพูดเล่นนี่เหรอ <laughs> เกือบเจอแต่เดี๋ยวแล้วไหมล่ะ โอ้โห แล้วคือ พี่เขาคือไปจอดตรงนู้นมันอะโอ้โหจอดได้แบบสุดยอดมาก นี่ฮะนี่คือ รถเราฮะสกปรกชิบหายเลย ล้างรถแม่งยังสกปรกอยู่เลยแม่ง ว้าวเมื่อไหร่จะไฟเขียวนะพี่ เดี๋ยวตำรวจจะจับผมซะละ พี่คือหล่อจังวะเราอยากหล่อแบบพี่เขาว่าเราต้องทำไงวะเนี่ย โอเครถคันนี้เขาเลี้ยววะ อ้าวบีซีนำซะละเราไม่ได้เป็นคนนำว่ะ บีซีนำหรือเรานำดีอ่ะเรานำก็ได้ โอ้โห เฮ้ยเอาโต๊ะไปไหนนะเฮ้ยไม่ใช่โต๊ะเก้าอี้อ่ะเฮ้ยสีเขียวด้วย ตอนนี้เราเติมน้ำมันมา100นะแม่งเหลือไม่กี่เขตเองอะไรวะ แดกน้ำมันจังบักดีจ้า เปล่าหรอกมันอยู่ที่คนขี่นะ อ๋อตัดไปตั้งหนึ่งโค้ง โอ้ตอนเย็นแถวนี้แม่งสวยว่ะทุกคนดูดิ สวยสวยนะ เอ้ยบักแซบนอนอยู่นั่นแหละอย่าออกมาเด้อ โอเคเอาชิบหายแล้วเฮ้ยตำรวจเหรอเฮ้ย <laughs> โอ้ ว่าไงครับคุณพ่อไปไหนหรอ <laughs> เอาจริงเป็นตรวจตาเขื่อนนั่นแหละ ผมมาดีเด้อผมมาไกลแล้วน่ะมาเที่ยวน่ะอย่าจับผมเด้อ โอเคตามมาแล้ว นานๆที่ผมออกเที่ยวกัน <laughs> โอ้โหแม่สาวน้อย เดี๋ยวดีมทรงเช้งว่ะ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วนะ อีกนิดเดียวใกล้ถึงเขื่อนละ ตอนนี้ตลาดเนี่ยตลาดวันนี้ต้องใส่ไม่ใช่วันนี้มั้ง โอ้โห รถตุ๊กๆอ่ะเดี๋ยว รถตุ๊กๆผมเขาว่าแรงนะรถตุ๊กๆก็แรงนะเว้ยเดี๋ยวไปดูถูกรถตุ๊กๆนะแรงนะนี่เป็นไงเป็นไง อ๋อ แรงจนผมไม่กล้าแซงอ่ะทีเนี้ยมันไม่ใช่หรอกมันทางโค้ง ไปแล้วฮะR15แซงไปแล้ว เราแซงตามนะครับ แซงตาโค้งด้วยโอ้โหคุณพี่มันโคตรจัด เฮ้ยพระแดมเจอออกมา เออ หน้าโค้งอีกละ <laughs> พูดโค้งตลอดเออก็จริงอ่ะมันมีแต่โค้งนะ โอ้โหแม่สาวน้อย เฮ้ย <laughs> ตกใจ โอ้ย เดี๋ยวนี้ขับคันนี้ไม่เริ่มไม่ง่วงเอ้ยไม่เมื่อยแล้วแต่ก่อนมันโคตรเมื่อยเลยโอ้โห นี่พอระวังทางอันตรายข้างหน้ามีก่อสร้างเหรอวะ ไอเราก็ไม่รู้คือกันเราไม่ได้มานานแล้ว เอออย่าเอามานะลุงอย่า <laughs> ขอแซงก่อนละครับ เออ ตัวเขาแซงออกมาจัง ไอ้ก็โค้งฮะ โค้งเข้าอะไรฮะ โอ้โห เอาโค้งอีกหนึ่งคนแล้วตอนนี้เข้าแล้วโอ้โหก็ยิ่งเกือบกระโดดเขาตัดหน้าแล้วไม่ล่ะ ตรงนี้มีกลวยว่ะเฮ้ยด่านเหรอ อ๋อตลาดใช่ตรงนี้ตลาด นี่เป็นไงอู้รถตุ๊กๆเยอะมากเลย โอ้ รถตุ๊กๆเยอะมากฮะโอ้ต้องเบาๆนะขี่ช้า ตลาดนะเจ็ด โอเคโอ้ พี่นั่งกันได้ไงวะน่ะโคตรสูงเลยโอ้ เฮ้ยเราก็ถึงกันแล้ว อ๋อ โอ้ตรงนี้ก็ทำอะไรวะน่ะ ถ้าจะท่อหรือคลองหรือเปล่าวะเออน่าจะคลองนะ โอ้รถขนอ้อย ก็แต่ช่วงนี้รถขนอ้อยก็เยอะมากนะครับเพราะว่าเป็นฤดูเก็บเกี่ยวอ้อยแล้วนะก็ใครที่ขี่รถนะครับผม ขี่รถมาหรือขี่รถไปไหนนะฮะก็ระวังด้วยนะครับบางทีอ้อยมันก็ตกโอ้โหเยอะเด้อวัยรุ่นดันรางว่ะ นะครับผม ก็ขี่ไปไหนก็ระวังอ้อยนะบางทีมันก็มีเศษอ้อยตกนะ นี่วัยรุ่นดันรางเยอะเด้อ เนี่ยตรงนี้ถ่ายโคตรสวยอะ อ๋อ เฮ้ย เจโดพี่สุจาดเจดเฮ้ยโอ้โหวัยรุ่นดันลาง อ่า อ๋อ เดดโอ้เสียงโบโคตรอันนี้เลยอ่ะ โอ้โหรถพี่แม่งสุดจัดว่ะเดด โอ้โหเสียงโคตรไพเราะ ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินหรือเปล่านะเสียงปิ้วปิ้วอ่ะ <laughs> ว้าถึงแล้วกันแล้ว อ๋อพี่ก็เขาก็มานี่คือกันว่ะ โอ้โหคนเยอะเป็นบ้าเลย อ๋อ เดี๋ยวเราไปหาที่จอดกันดีกว่า โอ้โหเขาจะใส่เดี่ยวแล้ววะเนี่ย อ๋อไม่สาวน้อย โอ้โหเขาจะใส่เดี่ยวแล้ววะ นี่แหละจอดแต่ตรงนี้แหละ โอ้ยตรงนี้ก็ทำใหม่ด้วยดูดิ นี่พี่คือพวกพี่คือหล่อจังวะ โอ้โหนี่นะฮะ นี่นินจาชนิดร้อยคันนี้โคตรหล่ออ่ะ ดูดิแต่งโคตรเยอะนะ นี่เป็นไง <laughs> ถ้าใครอยากให้รีวิวก็บอกได้นะฮะ นี่ฮะนินจา402 Z 401นะฮะแล้วก็ R15 1 PC 1นะ นี่ฮะทริปวันนี้ เล็กๆน้อยๆ โอ้โหครับก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผมว่าช่วงนี้ก็จะเริ่มลงคลิปแล้วนะ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม